บริษัทเบียร์ในตำนาน Budweiser ซื้อ NFT จรวดขวดเบียร์พร้อมจดชื่อโดเมน beer.eth Budweiser บริษัทผลิตเครื่องดื่มยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาได้เข้าซื้อ NFT จรวดขวดเบียร์จากคอลเลกชันของ Tom Sachs Rocket Factory พร้อมซื้อชื่อโดเมนของ Ethereum ในชื่อ beer.eth บัญชีทวิตเตอร์ของ @budweiserusa เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นจรวดธีม Budweiser จากคอลเลกชัน NFT ของ Tom Sachs Rocket Factory เมื่อเย็นวันจันทร์พร้อมระบุว่าได้ซื้อ NFT ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเพิ่งซื้อโดเมน ENS ชื่อ beer.eth ในราคา 30 ETH หรือเกือบ 100,000 ดอลลาร์การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ วีซ่ายักษ์ใหญ่ด้านการเงินประกาศว่าได้ซื้อ CryptoPunk ในราคา 150,000 ดอลลาร์ Ethereum Name Service ENS เป็นแอปที่อนุญาตให้ทุกคนลงทะเบียนเว็บไซต์หรือชื่อกระเป๋าเงินบนเครือข่าย Ethereum เช่นเดียวกับวิธีการซื้อและขายชื่อโดเมนบนอินเทอร์เน็ต โดยโดเมน ENS ก็สามารถซื้อและขายเป็น NFT ได้เช่นกันนอกเหนือจากการซื้อโดเมน beer.eth กับ ENS แล้วบริษัทยังดูเหมือนจะได้รับโดเมน beyondbeer.eth จาก ENS และชิ้นงานจาก Tom Sachs Rocket Factory ด้วยบัญชีทวิตเตอร์ของ Budweiser ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าซื้อ NFT แต่ได้ทวีตข้อความอีโมจิจรวด 3 ตัวในขณะที่ข่าวการซื้อของบริษัทแพร่กระจายออกไป Tom Sachs Rocket Factory เปิดตัวเมื่อต้นเดือนสิงหาคมและอนุญาตให้นักสะสมสร้างจรวดรูปขวดให้เป็น NFT โดยใช้ส่วนประกอบที่มีตราสินค้าต่างๆนอกจาก Budweiser ได้โดยชิ้นส่วนจรวดในคอลเลกชันยังใช้แบรนด์ชื่อดังอย่าง 7-Eleven นิสซิ่นคัพนูเดิลและแมคโดนัลด์ กดอ่านข่าวบริษัทเบียร์ในตำนาน Budweiser ซื้อ NFT จรวดขวดเบียร์พร้อมจดชื่อโดเมน beer.eth ต่อที่ Siamblockchain